สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอครู share screen แป๊บหนึ่งอ่ะเรื่องของคลื่นเนาะ เมื่อกี้อ่านไปรอบหนึ่งแล้วแล้วบอกเอิญว่า อ่ามันหลุดนะคะ มันหลุด นักเรียนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะเรามาดูเรื่องคลื่นกันมาเข้าเรื่องเลยเนาะเรื่องของคลื่นนะคะ นักเรียนน่าจะเห็นเนาะ นะคะครูไม่แน่ใจเหมือนกันเพิ่งลองโดยใช้โปรแกรม Zoom ในการอัดนะคะ โปรแกรมเดิมที่ครูเคยใช้มันมันเป็นอะไรไม่รู้อะพยายามแล้วกว่าครึ่งวัน นะ อ่ะมาดูนะคะโปรแกรมนี้นะคะอ่ะเรื่องของคลื่นนะคะเรามาดูเรื่องของคลื่นทบทวนนะคะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง อ่านกนะคะนกทำน้ำกระเพื่อมนะแล้วก็จะเห็นทิศทางของคลื่นเห็นไหมคะ อ่า เห็นสันคลื่นท้องคลื่นเห็นลักษณะของแรงกระเพื่อมของน้ำใช่ไหมคะ อ่า แต่โมเลกุลของน้ำนั้นแค่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะอ่าน้ำเนี่ยลักษณะของลูกคลื่นเนี่ยเคลื่อนที่ออกไปแต่โมเลกุลของน้ำเป็นไงคะเคลื่อนที่ แบบลักษณะด้านตรงกันข้ามอ่าโอเคจากจุดนี้จำได้ไหมเอ่ยว่ามันคืออะไร นะคะมาดูนะคะมันก็คือลักษณะคลื่นกลอย่างหนึ่งนะคะเป็นคลื่นกลเนี่ยนะคะเป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการถ่ายโอนพลังงานเช่นคลื่นในเส้นเชือกคลื่นในลวดสปริงคลื่นน้ำคลื่นเสียงพวกนี้เป็นต้นนะคะก็คือ เป็นลักษณะที่จะต้องมีตัวกลางนำพานะคะจะแบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือคลื่นตามยาวและคลื่นตามขวางจำได้ไหมคะคลื่นตามยาวคืออะไรนะคะ อ่ะคลื่นตามยาวก็จะเป็นคลื่นที่มีอนุภาคตัวกลางเคลื่อนที่ในแนวเดียวกับทิศทางของการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะก็จะไปทิศทางเดียวกันจำได้ไหมคะที่เราผูกอะไรคะผูกริบบิ้นไว้ที่ลวดสปริงนะคะในการทดลองแรกในเรื่องนี้นะคะนักเรียนเปิดกลับไปดูในหนังสือนะคะย้อนกลับไปทบทวนนิดนึงเนาะ อ่ะนะคะลักษณะนี้เกิดขึ้นกับ คลื่นชนิดใดบ้างก็คือคลื่นเสียงหรือคลื่นที่เกิดจากการอัดขยายของสปริงนะคะในทิศทางแนวนอน นั่นเองนะคะแบบที่เราไม่ได้สะบัดอ่ะคลื่นแบบเราเด้งเฉยๆอ่ะเหมือนคลื่นในอ่า อะไรนะ สปริง สปริงปากกาค่ะ ลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ก็เป็นคลื่นตามยาวนะคะ เวลาที่หนูกดปากกาขึ้นลงนั่นเองนะคะ อ่า คลื่นตามขวางนะคะ คลื่นตามขวางเป็นยังไงนะคะ เป็นลักษณะที่อนุภาคของตัวกลางเคลื่อนที่ในแนวตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะ หรือสั่นในทิศทางตั้งฉากกับทิศทางความเร็วของคลื่นนะคะ เช่นการสะบัดสปริงแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนอย่างคลื่นน้ำเมื่อกี้เห็นไหมคะ อย่างนกเหยียบลงไปแล้วก็จะเห็นนะคะ ลักษณะของอนุภาคของตัวกลางเคลื่อนที่ในแนวตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของคลื่น หรืออีกอย่างก็คือคลื่นในเส้นเชือก นักเรียนลองใช้โปรแกรมนะคะ ที่ครูเคยส่งให้ในการสะบัดนะคะ หนูก็จะเห็นลักษณะว่าถ้าเกิดเราใช้ความถี่มากขึ้นหรือความเร็วในการเขย่ามากขึ้น ลักษณะของคลื่นจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ตรงนั้นก็คือลักษณะของคลื่นตามขวางนะคะ ครูพูดเร็วนิดนึงนะคะ นักเรียน นักเรียนถ้านักเรียนจำไม่ได้หรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ นักเรียนส่งข้อความมาถามครูนะคะ ใน inbox หรือนักเรียนจะเอามาฟังซ้ำย้ำอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าครูไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ไฟมันดับนะคะ เมื่อไฟมันดับปุ๊บ Wi-Fi ครูปิดนะคะ ก็เลยไม่สามารถอัดด้วยซูมได้เนาะ มันก็จะค้างไปหายไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเร็วหน่อยนะคะ นักเรียน เป็นการทบทวนนะคะ ลักษณะความยาวคลื่นนะคะ ความยาวคลื่นคืออะไรนะคะ ความยาวคลื่นก็คือความยาวหนึ่งลูกคลื่นนั่นเอง มีค่าเท่ากับจากสันคลื่นหนึ่งไปอีกสันคลื่นหนึ่งที่อยู่ติดกันตรงนี้จะมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ แอมพลิจูด แอมพลิจูดก็คืออะไรคะ ระยะจากอะไรคะ อ่า แนว แนวเส้นปกตินะคะ ไปถึงสันคลื่น ตรงนี้จะเรียกว่า แอมพลิจูด หรือจะลงมาบริเวณท้องคลื่น ตรงนี้ก็เป็น แอมพลิจูดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราสามารถวัดได้จากทั้งสันคลื่นแล้วก็ท้องคลื่นเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูที่ความถี่นะคะ ความถี่ก็คือจำนวนลูกคลื่นที่เกิดขึ้นนะคะ หรือการแผ่ออกไปจากแหล่งกำเนิดเนี่ยในเวลาหนึ่งวินาที แหล่งกำเนิดคือตรงไหนก็คือตรงนี้ค่ะ ในเวลาหนึ่งวินาทีนะคะ มันจะมีให้เล่นในโปรแกรมที่ครูเคยให้นักเรียนลงด้วยนะ นักเรียนลองกลับไปดูนะคะ ใน ในอิน อ่า ในกลุ่มของเราอะค่ะ อ่านไล่ย้อนกลับไปดูนะ แล้วนักเรียนลอง ลองสะบัดดูนะคะ ปรับความถี่นักเรียนก็จะเห็นลักษณะของลูกคลื่นนะคะ ที่มันแตกต่างกันเนาะ จะมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะคะ ความถี่นี้จะมีตัวย่อเป็น F เล็กนะคะ อ่านักเรียนมาดู อ่า คาบ นะคะ มันจะมี นักเรียนสังเกตดูว่าแต่ละตัวค่ะ มันจะมีสัญลักษณ์ของเขาเนาะ แอมพลิจูดก็เป็น A ตัวใหญ่ นะคะ ความยาวคลื่นก็คือ แลมดา ความถี่คืออะไรคะ F เล็ก คาบคือ T ตัวใหญ่ นะคะ ช่วงเวลา คาบก็คือช่วงเวลาที่อนุภาคของตัวกลางสั่นครบหนึ่งรอบ นะคะ สั่นครบหนึ่งรอบ หรือช่วงเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ไปเป็นระยะทางเท่ากับหนึ่งความยาวคลื่นนั่นเอง นะคะ มีหน่วยเป็นวินาที นะคะ มีหน่วยเป็นวินาทีนะ อ่ะ อย่าลืมสับสน อย่าไปสับสนหน่วยนะคะ คราวนี้ตรงนี้เนี่ยนะคะ ให้นักเรียนดูไปคร่าวๆก่อน เดี๋ยวเทอมหน้าครูจะมาทบทวนให้อีกทีหนึ่งเรื่องของการหาอัตราเร็วของคลื่นนะคะ ถ้าเราพูดถึงอัตราเร็วความเร็วเนี่ย นักเรียนน่าจะนึกออก v เท่ากับ f ส่วน t จำได้ไหมคะ แต่ณที่นี้คืออะไรคะ อ่า v เท่ากับ f ส่วน t ก็คือ แลมดานั่นเองนะคะ f ส่วน t อ่า ก็คือ แลมดา หนึ่งส่วน แลมดา อ่า ก็คือ แลมดา นะคะ แลมดา คืออะไรล่ะ ก็คือความยาวคลื่น v เท่ากับ f แลมดา นะคะ ก็คือเป็นความถี่กับ แลมดา นั่นเอง ถ้าเราต้องการ ถ้าเรามีคาบ อ่า มีการ มีการกำหนดคาบมาในโจทย์ เราสามารถหาความถี่ได้จาก ความสัมพันธ์ของสมการนี้เลยนะคะ t เท่ากับหนึ่งส่วน f หรือถ้าเรามี f เราก็ย้ายข้างหาเป็น f เท่ากับหนึ่งส่วน t นะคะ เวลาหาคาบเนาะ มันจะมีในแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูต่อเลย นะ อ่ะ มาดูนะคะ อันนี้เป็นการเฉลยคำถามระหว่างเรียนของเรา นะคะ เมื่อ อันนี้อยู่ในสมุดนักเรียนดู ย้อนกลับไปเป็นการทบทวนเนาะ มันจะมีในข้อสอบด้วย นะคะ ทบทวนเพื่อให้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อนักเรียนใช้ดินสอแตะผิวหน้าน้ำ อ่า แตะผิวหน้าของน้ำที่จุด A นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นคลื่นเคลื่อนที่จากจุด A ไป B นะคะ อ่า พบว่าเม็ดโฟมที่อยู่บน ผิวน้ำเนี่ยจะเคลื่อนที่เป็นแนวดิ่งด้านใน เหมือนภาพตัดด้านขวามือนะคะ เห็นเม็ดโฟมสีส้มๆไหมคะ ณ จุดนี้ อ่ะ เขาก็จะเคลื่อนที่ไปบนผิวน้ำ นะคะ คล้ายๆกับคลิปวิดีโอเมื่อกี้เลยนะคะ ที่เป็นนกจุ่มเท้าลงไปในน้ำเห็นไหม แล้วลักษณะภาพตัดขวางเห็นไหมคะ ลักษณะโมเลกุลของน้ำ หรือตรงเนี้ยค่ะ ตรงสีส้มเนี่ยแทนโมเลกุลของน้ำ เขาก็จะเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลง ซึ่งจะเป็นลักษณะของคลื่นตามขวางนะคะ คำถามคือถ้าพิจารณาทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นและทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคของตัวกลาง คลื่นดังกล่าวจัดเป็นคลื่นประเภทใด เพราะเหตุใด อันนี้นักเรียนน่าจะตอบได้เลยคือคลื่นตามขวาง เพราะอนุภาคของน้ำเคลื่อนที่ขึ้นลงในแนวตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะ ถ้า ใครยังเขียนไม่ครบนะคะ นักเรียนเขียนให้ครบแล้วพยายามอ่านให้เข้าใจหลายๆรอบ ไม่เข้าใจกลับมาถามครูอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะ ข้อที่สองนะคะ ถ้าพบว่าในเวลา ห้า วินาที เม็ดโฟมเคลื่อนที่ขึ้นลงครบ แปด รอบพอดี คำว่ารอบคืออะไรก็คือคาบนั่นเองนะคะ ในช่วงเวลาดังกล่าว คือเกิดคลื่นทั้งหมดกี่ลูกคลื่น อ่า ถ้าเคลื่อนที่ครบ แปด รอบก็คือกี่ลูกคลื่นคะ แปด ลูกคลื่นนั่นเองนะคะ ก็คือหนึ่งรอบก็คือหนึ่งลูกคลื่นเนาะ แปด รอบก็คือ แปด ลูกคลื่นนะคะ เนี่ย หนึ่งลูกคลื่น สองลูกคลื่น สามลูกคลื่นนะคะ อันนี้ได้แค่สอง อ่า สามคลื่นพอดีนะคะ จากภาพตรงนี้เนาะ แต่ในโจทย์นะคะ ในโจทย์เขาบอกว่าขึ้นลงครบ แปด รอบก็คือ แปด ลูกคลื่นเนาะ อ่ะ มาดูนะคะ อันนี้ทบทวนนะ ทบทวนต่อไปในหน้า แปดสิบเจ็ด นะคะ เป็นการเฉลยนะ คลื่นที่เกิดขึ้นบนผิวน้ำแห่งหนึ่งนะคะ เราเรียนดูระยะที่เป็นแนวดิ่งเห็นไหมคะ จำได้ไหม หลายคนตอบได้แล้วนะคะ อ่ะ สันคลื่นและท้องคลื่นอยู่ตำแหน่งใดบ้าง สันคลื่นก็คือด้านสูงสุดใช่ไหมคะ ก็จะมี P มี T มี X โอเคค่ะ แล้วท้องคลื่นล่ะคะ ก็คือต่ำสุดของคลื่นก็คือ R และ V นั่นเองนะคะ คลื่นที่เกิดขึ้นมีแอมพลิจูดและความยาวคลื่นเป็นเท่าใด ค่ะ อ่า คลื่นที่เกิดขึ้นมีแอมพลิจูดและความยาวคลื่นเป็นเท่าไหร่ แอมพลิจูดคือวัดจากอะไรคะ จากเส้นแนวระดับใช่ไหมคะ ถึงสันคลื่นหรือท้องคลื่นนั่นเอง อ่ะ สันคลื่นง่ายสุดเลยคือเท่าไหร่คะลูก เห็นไหมคะ อ่า ก็คือเท่าไหร่ จากศูนย์ไปสอง ก็คือสองเซนติเมตรนั่นเองนะคะ และความยาวคลื่นมีขนาดหกเซนติเมตรนะคะ ความยาวคลื่นมีขนาดหกเซนติเมตร วัดจากอะไร จากหนึ่งลูกคลื่นไปอีกหนึ่งลูกคลื่นนะคะ อ่ะ โอเค อืม มาดูต่อนะคะ อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดถัดไปนะคะ นักเรียนดู นักเรียนใช้ดินสอแตะผิวหน้าของน้ำที่จุด A แล้วสังเกตพบว่าการเกิดคลื่นเคลื่อนที่จากจุด A ไป B แล้วพบว่าเม็ดโฟมที่อยู่บนผิวน้ำเคลื่อนที่ขึ้นและลงในแนวดิ่งนะคะ คราวนี้ พบว่า อ่ะ อันนี้ก็คือจากคล้ายๆภาพเมื่อกี้เลย เม็ดโฟมเคลื่อนที่ขึ้นและลงนะคะ ถ้าพบว่าในเวลา ห้า วินาที เม็ดโฟมเคลื่อนที่ขึ้นลงครบ แปด รอบพอดี คลื่นดังกล่าวมีความถี่เท่าใด อ่ะ เราก็มาดูความถี่ในเวลา ห้า วินาทีนะคะ เรามีอะไรคะ เรามีเวลา ห้า วินาที เรามีอะไรคะ มีคาบมาแล้ว แปด รอบนะคะ วิธีการคิดคิดยังไง ความถี่คือจำนวนรอบนะคะ ที่ตัวกลางสั่นในเวลา หนึ่ง วินาที อ่า นะคะ คราวนี้เราอันนี้มันคือห้าวินาทีไงขึ้นลงครบแปดรอบ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่า ในหนึ่งวินาทีอะค่ะ คลื่นนะคะ คลื่นจะมีความถี่เท่าไหร่เนาะมาดูนะคะ อ่ามาดู ความถี่ของคลื่นก็คือจำนวนรอบที่ตัวกลางสั่นครบรอบเป็นหน่วยเวลานะคะ ในที่นี้ มันเคลื่อนที่แปดรอบนะคะ แล้วก็ในเวลาห้าวินาทีนะเรียนดูนะคะแปดรอบห้าวินาที ก็คือแปดหารด้วยห้านั่นเองแค่นี้ง่ายๆนะคะ F เท่ากับอะไรคะ หนึ่งส่วน T จำได้ไหมคะอ่าหนึ่งส่วน T ก็คือรอบนั่นเองนะคะ อ่ะมาดู เท่ากับหารออกมาแล้วได้ หนึ่งจุดหก รอบต่อวินาทีนักเรียนลองไปทำเองในหนังสือของนักเรียนดูโจทย์แล้วก็ลองทำดูนะคะ อ่ะแล้วลองมาดูคำตอบอีกทีว่าเอ๊ะตรงกันไหมถ้ามันไม่ตรงเอ๊ะทำยังไงให้มัน หนูทำผิดตรงไหนหรือเปล่าหนูย้อนกลับมาถามครูอีกทีหนึ่งเนาะ คลื่นน้ำนี้มีความถี่เป็น หนึ่งจุดหก รอบต่อวินาทีหรือ หนึ่งจุดหก เฮิรตซ์นั่นเองจะตอบได้แบบนี้ จะตอบเป็นหน่วยรอบต่อวินาทีหรือจะตอบเป็นหน่วยเฮิรตซ์ก็ได้นะคะโดยที่นักเรียนสามารถใส่ เอช แซด ได้เลยนะคะเฮิรตซ์นะคะ อ่ะข้อที่สองนะคะข้อที่สองถ้านักเรียนสะบัดสปริงอย่างต่อเนื่องให้เกิดคลื่นตามขวาง เมื่อเวลาผ่านไปสองวินาทีสังเกตคลื่นที่สปริงนะคะในสปริงที่เกิดขึ้นได้ดังภาพคลื่นดังกล่าวมีความถี่เท่าใดข้อนี้ก็ถามหาอะไรคะความถี่ก็คือ F นั่นเองหา F นะคะเมื่อเวลาผ่านไปสองวินาทีนักเรียนดูได้คลื่นตามนี้นะคะวิธีการทำยังไงคะ อ่าแนวคำตอบความถี่คือจำนวนลูกคลื่นที่เคลื่อนที่ผ่านจุดหนึ่ง ในเวลาหนึ่งวินาทีจากภาพในเวลาสองวินาทีมีคลื่นทั้งหมดหกลูกคลื่นจริงไหมหกลูกคลื่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เวลานับนับยังไงคะ ขึ้นและลงหนึ่งลูกคลื่นขึ้นและลงหนึ่งลูกคลื่นขึ้นและลงหนึ่งลูกคลื่นตรงนี้มาสามแล้วนะ สี่ ห้าและหกลูกคลื่นนะคะดังนั้นการหาความถี่ก็คือความถี่ของลูกคลื่นคือหกรอบต่อสองวินาทีก็เอาหกหารด้วยสองได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคลื่นสปริงนี้มีความถี่เป็นสามเฮิรตซ์นั่นเองโอเค อ่ะถ้าไม่ได้ยังไงทบทวนอีกทีนะคะ เปิดย้อนกลับมาทบทวนนะคะอันนี้อยู่ในแบบฝึกหัดท้ายบทนักเรียนเปิดไปดูได้เลยนะคะอ่ะครูยกมาหนึ่งข้อนะคะนักเรียนดูโจทย์ก่อนนะคะไม่แน่ใจว่ามีที่ครูส่งให้นักเรียนไปหรือเปล่านะคะ คลื่นน้ำเคลื่อนที่จากจุดกำเนิดไปทางขวาในเวลาสองวินาทีได้ระยะทางสี่สิบเซนติเมตรดังภาพ นะคะณจุดกำเนิดอ่าตรงนี้มีกี่ลูกคลื่นหนึ่ง สอง สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า ลูกนะ คราวนี้คำถามคือ แอมพลิจูดของคลื่นมีค่าเท่าใด แอมพลิจูดคืออะไรคะ ระยะจากแนวระดับถึงสันคลื่น ก็คือเท่าไหร่คะ ห้า เซนติเมตร นักเรียนดูหน่วยนะคะ ถ้าในภาพเป็นหน่วยเซน หนูก็ตอบหน่วยเซน เป็นหน่วยเมตร หนูก็ตอบหน่วยเมตร แค่นั้นเอง ไม่ยากเนาะ ต่อไปความยาวคลื่นมีค่าเท่าใด ความยาวคลื่นดูจากอะไร ดูจาก สันคลื่นหนึ่งไปอีกสันคลื่นของอีกลูกคลื่นหนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่า ความยาวคลื่นนะคะ ในเวลาครบหนึ่งรอบเนาะ คลื่นนี้ คำตอบคือเท่าไหร่คะ คำตอบคือ สิบหก เซนติเมตร อ่า สิบหก เซนติเมตร นั่นเองนะคะ อ่า นี่คือระยะความยาวคลื่นนะคะ เห็นไหม ในครบหนึ่งรอบนะคะ ขนาดหนึ่งรอบ ครบหนึ่งรอบพอดี ความยาวคลื่นคือระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ ได้เมื่อตัวสั่นครบหนึ่งรอบพอดี ในที่นี้คือเท่าไหร่ สิบหก เซนติเมตร หนึ่งรอบพอดี เห็นไหมคะ คิดง่ายๆ เท่ากับ สิบหก เซนติเมตร ตอบง่ายไหม ง่ายเนาะ ณ ตอนนี้ง่าย ตอนทำข้อสอบก็ทบทวนก่อนสอบนิดนึงนะคะ นักเรียนอย่าพยายามเปิดหนังสือแล้วสอบนะ ถ้าหนูเปิดไปสอบไปอะค่ะ หนูอาจจะงงก็ได้เนาะ บางทีโจทย์มันอาจจะไม่เหมือนจากตรงนี้นะคะ นักเรียนพยายามทำความเข้าใจก่อนเนาะ อ่ะ จากภาพ นะคะ จากภาพนี้ อ่า จากภาพนี้ดูนะคะ ความถี่ของคลื่นมีความมีค่าเท่าใด อ่า หาความถี่นะคะ ความถี่คืออะไรล่ะ ก็คือจำนวนรอบที่ตัวกลางสั่นในหนึ่งวินาที หรือจำนวนลูกคลื่นที่เคลื่อนที่ผ่านจุดจุดหนึ่งในตัวกลางในช่วงเวลาหนึ่งวินาทีนั่นเอง จากภาพในข้อนี้เขามีเวลาอยู่สองวินาที มีจำนวนลูกคลื่นทั้งหมดเท่าไหร่คะ เมื่อกี้นับแล้ว สองจุดห้า ลูกคลื่น อ่า หนึ่ง สอง และ จุดห้า ก็คือถ้าเกิดมาลงมาอีกหนึ่งก็จะเป็นสามใช่ไหมคะ มันขาดท้องคลื่นไปครึ่งหนึ่ง มันก็จะได้แค่ สองจุดห้า นะ สองจุดห้า ลูกคลื่น หนูก็เอา สองจุดห้า หารด้วยสอง คำตอบออกมาความถี่ก็คือ หนึ่งจุดสองห้า รอบต่อวินาที หรือ หนึ่งจุดสองห้า เฮิรตซ์นั่นเอง นะคะ อ่ะ โอเค เอาไว้แค่นี้นะคะ ในข้อที่สามไม่ต้องนะ นะคะ เราจะยังไม่พูดถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะ เราจะอยู่แค่ คลื่นกลก่อน ในการสอบครั้งนี้เราก็จะสอบในแค่คลื่นกลนะคะ นี่ครูทบทวนให้นักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียน ถามครูอีกทีหนึ่งนะนะคะ อืม คราวนี้ โอเคนะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้นักเรียนเปิดคลิปย้อนกลับไปดูนะ มันอาจจะเร็วหน่อยนะคะ อ่ะโอเคนะ ถ้าไม่เข้าใจถามครูกลับมาในกลุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ